ตอนที่ 308 ของปลอมต้องชดใช้เงิน คุณลูกค้าครับ ผู้จัดการเดินเข้ามาอย่างใจเย็นและยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ มือของโจโจถือเมล็ดทานตะวันเอาไว้พลางกำลังกินอย่างอร็ดอร่อยสายตาของเธอกลอกไปมาทันใดนั้นสายตาของเธอก็ปักไปที่ชั้นวางของซึ่งมีออร่าสีทองสว่างวาบออกมา เธอเพิ่งเห็นว่าเขาได้ชดใช้เงินให้คนพวกนั้น แถมยังต้องชดใช้ถึง4 เท่าอีกด้วย มันเป็นเงินที่เยอะมาก ทันใดนั้นหนูน้อยก็โบกมืออย่างตื่นเต้น หนูอยากจะซื้อบางอย่าง เธอชี้นิ้วไปที่แจกันดอกไม้ที่อยู่บนชั้นวางของ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้จัดการก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาคิดว่าจะไม่มีใครเข้ามาซื้อของที่กู่อวินใจแห่งนี้แล้วเสียอีกคิดไม่ถึงเลยว่ายังมีคนมาซื้อของอยู่เขาจึงรู้สึกกลัวเหลือเกินว่าเธอจะรู้สึกไม่ประทับใจทันใดนั้นเขาจึงรับเอาแจกันดอกไม้ใบที่เธอชี้ลงมาด้วยความระมัดระวัง โจโจไม่แม้แต่จะหันไปมองนิ้วอ้วนๆของหนูน้อยยังชี้อยู่ที่เดิม ยังมีอันนี้อันนี้และอันนั้นอีกอันค่ะ เธอชี้5 อันติดกันจากนั้นก็ส่งบัตรธนาคารยื่นให้ผู้จัดการแล้วพูดอย่างเย่อหยิ่งว่ารูดบัตรค่ะ นี่จะไม่ต่อราคาสักนิดเลยหรือ นี่ใช่โจโจคนเดิมหรือเปล่า เย่หลิงเฟิงและมู่ซวนต่างก็เลิกคิ้วขึ้นพร้อมๆกันและเมื่อนึกบางอย่างขึ้นมาได้พวกเขายักคิ้วพร้อมกันเหมือนจะเข้าใจอะไรได้ก่อนจะยิ้มออกมา มีเพียงแค่หยุนโยเท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องพวกเขาก็แค่อยากมาดูความตื่นเต้นของกูอวินใจเองไม่ใช่หรือทำไมถึงได้ซื้อแจกันดอกไม้ได้ล่ะ หยุนโยจึงรีบพูดขึ้นว่าศิษย์น้องแปดถ้าอยากได้อะไรก็ไปเอาในร้านของฉันสิอย่าซื้อเลยมันสิ้นเปลืองเงินเปล่าๆโจโจโบกมือไปมาพลางทำท่าทางเหมือนคนสุรุ่ยสุร่ายไม่เอาที่นี่สวยดีหนูชอบที่นี่มากกว่า ขณะที่หยุนโยกำลังจะพูดบางอย่างนั้นจู่ๆมู่ซวนก็คว้าบัตรของโจโจขึ้นมาแล้วส่งไปให้ผู้จัดการรูดบัตรไร้สาระ ดวงตาของหยุนโยเบิกว่างอย่างไม่อยากเชื่อส่วนมู่ซวนกลับกวาดสายตามองเขาเขาจึงกลืนคำพูดนั้นลงคอไปเขารู้สึกร้อนใจและงุนงงไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเสียเงินมากมายเพื่อซื้อของที่นี่ด้วยหรือว่ากูอวินใจมีวัตถุโบราณที่ดีกว่าร้านเจิ้งกู่เซียนของเขา เพราะตระกูลของเขาไม่เคยทำของปลอมมาก่อนเลย ผู้จัดการไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เขาคิดเขารีบรับบัตรนั้นมาและเมื่อเห็นเงินเข้าบัญชีแล้วเขาก็ยิ้มออกมาและเงินที่ต้องชดไปเมื่อครู่นี้ก็ได้คืนมาเกือบหมดแล้ว เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นก็ส่งบัตรคืนด้วยท่าทางที่นอบน้อมและรอยยิ้มที่ไม่ปิดบังบนใบหน้าของเขา โจโจเองก็ใส่ยะยิ้มออกมาเช่นกันก่อนจะรับบัตรกลับไปเมื่อรับบัตรกลับมาแล้วเธอก็หยิบเครื่อง POS ออกมาทันใดนั้นเองก็มีเสียงก็ดังออกมาจากเครื่องเงินออก ทันใดนั้นผู้จัดการรู้สึกตะลึงในทันทีคุณลูกค้าครับเมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรนะครับ แบบนี้เองหรือเนี่ย เย่หลิงเฟิงและมู่ซวนก็ยิ้มออกมาเช่นกัน โจโจยกมือขึ้นเท้าสะเอวพลางพูดอย่างมั่นใจว่าก็คุณขายของปลอมนี่นาชดใช้เงินก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือและต้องชดใช้ให้3เท่าด้วยหนูได้ยินหมดแล้วคุณต้องชดใช้และห้ามขาดแม้แต่หยวนเดียว ค่าของปลอมหรือผู้จัดการตะลึงงันไปทันทีและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปก่อนจะรีบเรียกช่างในร้านมาตรวจสอบเมื่อรู้ว่าของจริงกลายเป็นของปลอมขาของเขาก็อ่อนยวบทันทีและทรุดตัวลงบนเก้าอี้อีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็หันไปหาโจโจเธอจงใจสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาหรือ ใช่แล้วเธอจงใจทำมันเอง หนูน้อยเชิดคางสองชั้นขึ้นด้วยความภาคภูมิใจนั่นเป็นเพราะสายตาของหนูแหลมคมต่างหากและอย่ามัวแต่พูดไร้สาระเลยรีบชดใช้เงินมาจะดีกว่าไม่อย่างนั้นหนูจะแจ้งความนะ ถ้าอย่างนั้นก็แจ้งความไปเลยสิใบหน้าของผู้จัดการเริ่มบิดเบี้ยวฉันกำลังสงสัยว่าพวกเธอมีแผนชั่วอยู่ไม่แน่ของปลอมพวกนี้อาจจะเป็นของที่พวกเธอเอามาวางไว้ก็ได้ คำพูดนี้ของเขาทำให้โจโจไม่พอใจ เธอชอบเงินมากก็จริงแต่เธอก็ไม่เคยขโมยเงินใคร และเขาก็กำลังสร้างมลทินให้เธอ สายตาของมู่ซวนเย็นชาขึ้นมาทันทีคุณลืมไปแล้วหรือว่าในร้านมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยพวกเราเข้ามาในร้านนี้เป็นครั้งแรกไม่เชื่อคุณก็ลองเปิดดูสิ เย่หลินเฟิงไม่พูดพร่ำทำเพลงเขากดโทรออกไปที่หมายเลข1ทันทีเขาไม่ได้บอกว่าโทรหาใครเพียงสั่งแค่ว่าให้พาคนมาที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามานั่งบนเก้าอี้และอุ้มโจโจที่อยู่บนไหล่ลงมานั่งบนตักของเขา เขาจับมืออ้วนๆของโจโจและไม่แม้แต่จะชายตาขึ้นมามองก่อนจะพูดสิ่งที่ทำให้ผู้จัดการต้องกลัวจนตัวสั่น กล้าดีอย่างไรมาใส่ร้ายลูกสาวของฉันอยากโดนข้อหาหมิ่นประมาทหรือไง ในขณะที่เขากำลังจะพูดต่อนั้นก็มีคนสวมชุดสูทเดินเข้ามา เมื่อเห็นคนเหล่านั้นเดินเข้ามาสีหน้าของเขาก็ซีดเผือดไปทันที เขาคือสุดยอดทนายแห่งเมืองหลวงทนายหยินเฉา ตั้งแต่ที่เขาเข้าวงการมาเขายังไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนปากของเขาได้ส่งคนเข้าคุกมาไม่รู้ตั้งเท่าไรแล้วอีกทั้งยังเคยทำให้ทนายของอีกฝั่งเข้าคุกมาแล้วด้วย ในการขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ว่าใครก็ไม่อยากเจอเขาและยิ่งไม่อยากจะนั่งเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาอีกด้วย แน่นอนว่ามีคนมากมายอยากจะเชิญเขามาเป็นทนายให้แต่ก็ยากมากนักที่จะเชิญได้สำเร็จได้ยินมาว่าค่าตัวมาตรฐานของเขาใน1ชั่วโมงนั้นแต่7หลักเลยทีเดียว แล้วเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หยินเฉาเดินเข้ามาก่อนจะมองไปที่เย่หลิงเฟิงทันทีเมื่อเขาเดินเข้ามาเขาก็พยักหน้าเล็กน้อยด้วยความเคารพคุณเย่สวัสดีครับ เย่หลิงเฟิงพยักหน้าก่อนจะชี้ไปที่ผู้จัดการคนคนนี้ได้ขายของปลอมให้กับลูกสาวของผมแต่ลูกสาวผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหากพวกเขาชดใช้เงินค่าเสียหายให้แต่เขากลับมากล่าวหาลูกสาวของผมคุณดูเอาเถอะว่าจะจัดการอย่างไรต่อ โจโจเองก็เบ้ปากอย่างให้ความร่วมมือดวงตาของเธอแดงเรื่อราวกับว่าเธอเพิ่งจะได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจมา ลูกสาวของเขาอย่างนั้นหรือ หยินเฉามองไปที่โจโจโดยไม่รู้ตัวพลางลอบสำรวจเธอเล็กน้อยแต่ไม่นานนักเขาก็เบนสายตาไปทางอื่น เขาพยักหน้าก่อนจะหันไปมองทางผู้จัดการพลางยกแว่นขึ้นในมือของเขานั้นถือแฟ้มเอกสารเอาไว้เขาพูดอย่างเรียบเฉยว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมก็คือทนายของลูกสาวคุณเย่แนะนำว่าให้คุณไปหาทนายมาด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาหารือเรื่องการขึ้นศาลกันก่อน ผู้จัดการตกตะลึงอีกครั้งเขามาที่นี่เพื่อช่วยคนพวกนั้นหรือ สีหน้าของผู้จัดการซีดเผือดลงทันที จะเชิญทนายคนไหนมาว่าความให้ชนะเขาได้อีก เขาบ้าไปแล้วหรืออย่างไรมีคดีใหญ่ตั้งมากมายทำไมถึงไม่ไปรับจะมารับคดีเล็กๆแบบนี้เพื่ออะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผู้จัดการต้องตะลึงมากกว่านั้นก็คือตัวตนของเย่หลิงเฟิงต่างหากเขาเป็นใครกันแน่ทำไมถึงโทรศัพท์เรียกทนายหยินเฉาให้มาที่นี่ได้ เมื่อรู้ตัวเองนั้นถูกฟ้องร้องเข้าเสียแล้วกล้ามเนื้อบนหน้าของเขาก็กระตุกพลางพูดด้วยน้ำเสียงสั่นว่าไม่ต้องหลักครับมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเราตกลงกันได้ หากจะขึ้นศาลสู้หยินเฉาก็เท่ากับหาเรื่องตายชัดๆหยินเฉาพยักหน้าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาปรึกษากันเรื่องชดใช้ค่าเสียหายกันดีกว่าครับ ครับสายตาของผู้จัดการเต็มไปความว่างเปล่า วันนี้มันเป็นวันซวยอะไรกันเนี่ยถึงได้มาเจอแต่เรื่องบ้าๆพวกนี้ถ้าเท่าแก่มาจะบอกเท่าแก่ว่าอย่างไร เขาจบเหแล้วครั้งนี้กูอวินจายต้องถึงคราวจบสิ้นแล้วแน่ ฮ่าฮ่า หยินเฉาทำงานมีประสิทธิภาพมากไม่ถึง10นาทีโจโจก็กอดเครื่อง POS ของเธอก่อนจะเดินออกมาพลางกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขและไม่ลืมที่จะโบกมือให้กับผู้จัดการอีกด้วย คุณลุงคะของในร้านของคุณลุงนี่มันดีจริงๆครั้งหน้าหนูจะมาใหม่นะคะ ในตอนแรกเธอรู้แค่ว่าการซื้อของจะต้องใช้เงินเท่านั้นแต่ไม่คิดเลยว่าการซื้อของนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้หาเงินได้ด้วย สิ่งที่พี่ต้าฟู่บอกกับเธอนั้นไม่ผิดเลยสักนิดเงินนั้นไร้ขอบเขตจริงๆวันนี้เธอได้เรียนรู้มันแล้วล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้จัดการก็ตัวสั่นระริกเขารีบเดินไปล็อกประตูอย่างไม่สนใจภาพลักษณ์ ช่างไม่มีมารยาทจริงๆเลย โจโจทำหน้ามุย ก่อนจะหันหน้าไปทางหยินเฉาพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าขอบคุณมากค่ะคุณลุง ขณะที่พูดนั้นเธอก็หยิบเงิน100หยวนยัดใส่มือของเขานี่เงินค่าตัวของคุณลุงค่ะ หยินเฉาก้มลงมองไปยังเงินที่อยู่ในมือของเขาพลางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เขาไม่เคยได้เงินน้อยขนาดนี้มาก่อนเลย อย่างไรก็ตามเขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาหันไปมองเย่หลิงเฟิงก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยคุณเย่ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วผมต้องขอตัวก่อนนะครับ เย่หลิงเฟิงพยักหน้าขอโทษที่ต้องรบกวนนะครับ คุณเย่เกรงใจผมมากเกินไปแล้วครับ เมื่อพูดจบเขาก็หันหลังกลับและเดินจากไป โจโจจับมือเย่หลิงเฟิงและพาคนอื่นๆกลับไปที่ร้านเจิ้นกู่เซียนก่อนจะถือภาพจงขุยจับวิญญาณไปที่รถ จากนั้นเย่หลิงเฟิงก็ขับรถออกไปทันทีใช้เวลาไม่นานนักพวกเขาก็เดินทางมาถึงบ้านตระกูลหยุน หลังจากที่ลงมาจากรถหยุนโยที่กำลังจะเดินเข้าไปข้างในก็ต้องชะงักฝีเท้าลงทันที เขาตบหน้าผากตัวเองพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่าฉันรู้แล้วโจโจจงใจทำแบบนี้เพราะเธอรู้ว่านั่นเป็นของปลอม ดังนั้นจึงตั้งใจเพื่อให้เขาชดใช้เงินให้เธอใช่ไหม เมื่อได้ยินประโยคนี้ทุกคนต่างชะงักฝีเท้าลงอย่างพร้อมเพรียงกันทันที มู่ซวนกุมขมับพลางส่ายศีรษะอย่างระอา โจโจก็ตกตะลึงเช่นกันหนูน้อยอ้าปากค้างและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ยกนิ้วโป้งขึ้นศิษย์พี่สามฉลาดจริงๆเลยค่ะ